เอาจากดินแดน นาคาคำชะโนดเนาะอยู่ศาลเก่า กับศาลเก่าเพิ่น กำลังทำพิธี เอาลูกหลาน ก็สิพาไปทำพิธี พุ้นละ อยู่ทั้ง อำเภอสุวรรณคูหา ลูกหลานปู่ แต่น้อยเท่าใหญ่ครับ ก็สิพา ไปเนาะ ครับ ครับภายในโฉนด ครับ ดินแดนโฉนด เอาลูกหลานที่ไปทำพิธี มาฮอดรถบัส หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นหาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นก็สิอัญเชิญเพิ่น มาอยู่นี่ละบาดนี่ เอาพาปู่มาตั้งแต่คำชะโนดเนาะ มาฮอด ที่สถานที่ อัญเชิญเพิ่นมา ประทับอยู่ แถวนี้เนาะมาโปรดภายลูกหลาน ครับ ถ้าปู่มาแต่โฉนดเด้อครับ อีกจักหน่อยก็จะทำพิธี ย่าปทุมมา ครับกำลัง จัดแต่ง
โอ้ยลูกใส่น้ำอบน้ำหอมให้ด้วยเจ้ามาอยู่น้ำลูกน้ำหลานให้เขาอ้างต่างนี่ ต่อไปนี้เจ้าก็ได้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานอย่าไปอย่ามา ไปไสมาไสก็ได้อิหยังก็ได้ให้ปู่ให้ย่าเบิ่งเขาดูแลลูกเต้าเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย เอา โอ้ องค์นี้ก็อลังการงานสร้างตัวนี้ ธรรมดาบนตัวนี้
เก่าแก่
เก่าแก่เนอะ องค์เก่าแก่
รุ่นแรก
รุ่นแรกๆของปู่ของย่าคำชะโนด
แล้วไปพาบอกมาของเพิ่นแม่สั่น เป็นอิหยังอยู่ในถุงน่ะ
เอาขึ้นรถนะสาวว่าหมดเลย
เอามันใหม่บ่ ย่ามานั่งไปนั่งยอง เอาไม่ยังบินเอาไปจูดให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่นหอมคุณลูกไปซั่นไปใกล้เจ้าแม่ ไป ไปเอาอยู่หั่นก็ได้ไป ถือไปในใหม่เมื่อแล้วนี่บ่เห็น
เทียนฮะ อันนี้นะจุดเทียน
ไป
บ่ให้สาวกันว่ามาจุดเทียนนะ
นี่บ่โซ่อะนี่โซ่กับชุดเท่านี้แหละมา
คุณเจ้าไปจุดพญานาคคุณไป
ไปขอไป
พี่พี่มาพี่มาพี่ นี่นี่สีแดงเนี่ย
นี่เด้อของเจ้า
สีแดง
สีแดง สีแดง
จุดเลย
แกใส่แม่
มาหาข่อยแบบนั้นนะ
ของหวานมัน ใช้ให้คอยจุด
เด้สีเขียว
เจ้าจุดสีเขียวนี่นั่นเอาเทียนเอาเทียนเอาเทียน
จุดคู่เลยบ่ครับจุดคู่เลย
เมื่อนี้เลิกงามน้ำดีแล้วเด้อปูมาเทียนมาให้คอยจุดทีนะ ได้เลิกได้งามแล้วเด้อ
เอาอธิษฐานเอาบาดนี้อธิษฐานน้ำจุด
มาร่วมการร่วมงานนี่ให้ดีมีแห้งให้รับรู้น้ำเด้อปู่เอ้ยปู่คำตันผู้รักสมรักษาให้เจ้าหน้าเอ้ยเจ้าบ้านเจ้า
ครับ
สมรักษาสิ่งของให้ลูกให้หลาน เฮ็ดน้ำถึงต้องหอมนี่แหละอยากได้หยังก็หาให้ได้แล้วเด้อบาดนี้สมความคิดความปรารถนา มันมีโศกมีลาภแห้งสิได้สารบักใหญ่บาดนี้ ให้โพดให้พายให้ลูกให้หลานให้ได้มุ่งได้ ผลบ่ห้ามเขาห้ามน้ำพุ่นละเอ้าตา
เชิญปู่มาอยู่น้ำ
มาอยู่น้ำมาเบิง
มา
ปูมาแต่
คุ้มครองดูแลลูกหลาน
มาแต่คำชะโนดพุ่นละก็มารับรู้น้ำมื้อนี้ มากินมาอยาก
พยานตัวลูกหลานเนาะ
ใช้ยายพ่อนนมข่อยอยากได้เห็นนั่นนี่ข่อยอยากได้หลอดนี่
เอานี่นม
เสียบแล้วบ่เสียบแล้วบ่
ขุนนมอยู่ผม
เอามาเสียบมาเปิดตัว เปิดเบิดซุแนวของตัวอยู่นี่น้ำไหนก็เปิดตัว
เอาเปิดให้เปิดให้ได้กินอยู่ดอกเอา
เอามาเสียบกับข้าวน้ำจักหลอดนึงเสียบนมหลอดนึงพ่อ
เอา
ธรรมดาก็เสียบเบิดแล้วมื้อนี้ ยังบ่ได้มา มื้อนี้ก็มาเปิดเอาก็เนี่ย เปิด ปาดบ่หลอดหน่อยสิ เอา โอ้ย น้ำมะพร้าวก็มีเด้อบาดนี้
นี่ว่างเอาไป
หลานดีมีแห้งมีใส่กระไดรับผลรักษา เฮ็ดเป็นไข่เมี่ยงนอกเมี่ยงหน้าของสีพรทวีรัศมีลุงละดี ทั้งขอบทั้งขั้วลูกหลานนี่แหละปู่
เสียบใส่ละคร
ท่านเสียบจังไหนพ่อได้พ่อเบาพ่อเอ้ยได้เสียบจังไหน เออว่าได้เบาได้จ้า
เออเว้าเลย
เสียบแล้ว
อธิษฐาน
พุ่นอยู่ไกลๆพุ่นละเอออยู่พุ่นละเดี๋ยวสิพาเสียบไว้เฮ็ดดอกเออ
ไว้เอา
เก็บตี
อธิษฐานจิตไว้หั่นล่ะ
อธิษฐานไว้นะ
เออนั่นละ
อย่าบอกใคร
อย่าบอกไผ
เออ
โตมันเห็นไง เวลานี้ข้าพเจ้าขอเชิญครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ปู่พุทธจันโตกุมภรังสี หลวงปู่ชวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่ปาน หลวงปู่ฤาษีลิงดำ พระแม่กวนอิม พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหมปทุมหาเทพ พระแม่ย่าใหญ่ศรีมาตาเทวี พระแม่อุมาเทวี พระแม่รัศมี รวมถึงผู้มีพระคุณทั้งแผ่นดินไทยทุกๆ ท่าน องค์เซียนฮ่องเต้ทุกพระองค์ พ่อเจียนเจีย พ่อกวนอู่นี่นาจา ปู่นาสีนารอด ปู่นาสีนารายณ์ 108 พระองค์ จงมาจุติในสถานที่แห่งนี้ ที่ข้าพเจ้าจะทำพิธีเปิดทั้งสี่ทิศ ทั้งทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ข้าพเจ้าขอบอกขอกล่าวในสถานที่แห่งนี้ ด้วยบุญบารมีเหล่าเทพทั้งหลาย ที่จุติในสถานที่แห่งนี้ เชิญท่านทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพร ให้ลูกให้หลานที่มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยบุญบารมี สถานที่แห่งนี้ ด้วยบุญหลวงปู่ที่ปกปักรักษาอยู่ในนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านมาเป็นสักขีพยาน ที่ข้าพเจ้าทำการเปิด มีผลหมากรากไม้ของหวาน มีหมากมีพลู มีขันเทพขันพรหม เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้ามาเปิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ ให้ลูกให้หลานได้สักการะบูชา ขอเจ้าปู่เทพเทวดาทั้งหลาย ทุกสารทิศในสถานที่แห่งนี้ด้วยบุญด้วยบารมี ข้าพเจ้าขอเชิญเทพทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เชิญทั้งหลายจงมาเป็นสักขีพยาน ที่ข้าพเจ้าทำการในขณะนี้ ด้วยบุญบารมี แม่หนูจรและพ่อที ได้ทำการเปิดสถานที่แห่งนี้ ให้ลูกให้หลานทุกรูปทุกนามได้มาสักการะบูชา และลูกหลานทั้งหลายที่รู้จักชื่อบ้างไม่รู้จักชื่อบ้าง ขอลูกหลานทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง ทำธุรกิจการค้าการขายอันใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ปู่ให้ย่าตามไปปกปักรักษาลูกหลานของข้าพเจ้า ให้มั่งมีศรีสุข ไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใด ผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขออนุญาตบาทคำ ขอปู่ขอย่า ขอเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย จงไปจุติ จงไปคุ้มครองลูกหลานของข้าพเจ้าให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่ว่าจะการค้าการขาย นาย ไอ้เนี่ยชื่ออะไรนะ
พรทวี
พรทวี ดุษฎี นางทอง ลูกหลานของข้าพเจ้าทุกรูปทุกนามที่รู้จักชื่อบ้าง ที่เขามีส่วนร่วมในสถานที่แห่งนี้ ถึงเป็นบ้านของเขา ถึงเป็นที่ของเขา เป็นนาของเขา ขอเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ได้ยินข้าพเจ้าได้กล่าวได้เชิญแล้ววันนี้ เชิญท่านทั้งหลายจงมาจุติในสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าจะทำการเปิดพุทธังเปิดบารมี ธัมมังเปิดบารมี สังฆังเปิดบารมี เปิดโชค เปิดลาภ เปิดเงิน เปิดทอง เปิดทรัพย์ เปิดสินในเมืองบาดาล ให้เจ้าปู่เจ้าย่าจงประทานทรัพย์ทั้งหลาย มาให้สถานที่แห่งนี้ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ด้วยบุญบารมีเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชแม่ย่าศรีปทุมมา เปิดวังบาดาลแห่งนี้ให้ลูกให้หลานได้มาจุติในขนาดนี้ ให้ลูกให้หลานรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ด้วยบุญด้วยบารมีเทพทุกพระองค์ทั้งสี่ทิศ ข้าพเจ้าขอเปิดที่นี่ให้เจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าเขาขออะไรเจ้าปู่เจ้าย่า จงเปิดบุญบารมีให้สถานที่แห่งนี้ที่ข้าพเจ้าได้ร่างสังขารแม่ย่าศรีปทุมมามาเปิดตรงนี้ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไป ทุกสิ่งทุกประการที่ข้าพเจ้าถาม ข้าพเจ้าโกรธ ตอนนี้มีคนทำผิด
อันใด ผู้หูแจ้งตาไกล
อ้ายข้างหน้าพุ้นนะ
เงียบไปโลด
ผลหมากรากไม้ที่เพิ่นได้กินได้อยากได้อยู่ คุณนะ จะไปเสียบมันเด้อ มันสิไหม้เด้อ เสียบกับอันนั้น เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ หมากมี่นะ หมากมี่น่ะ เพิ่นพอใจหลาย เพิ่นได้สร้างได้มา โอ้ย อีพ่อเอ้ย จังซี่ได้แมวติ ไปไสมาไสเพิ่น
บ่อึดบ่อยากเด้อ อยู่หลังบ้านเนี่ย โลนเต็มดินอยู่ เอามาติ บ่ไหวติ เอามาเสียบไปลงเลย
ได้ ยังสิบ่ได้ เสียบไปโลด ขอผ้าอยู่เด้อนะบ่าว ไปอำเภอก็เอามาให้เพิ่นเด้อ ศีลหน้ามาผูกโลดเด้อ ให้ผู้บริสุทธิ์นะ ให้น้าสาวนะ ผู้เพิ่นสวดมนต์หลายๆ ให้มาผูกให้เพิ่นเด้อ
เพิ่นมีศีลห้าศีลแปดเด้อ
เพิ่นนี่นะ
หวานจ้า เบิ่งแยงแยงเต้าเนาะพ่อใหญ่ เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอมีก็ให้มีตั๊ว
ลูกเต้าเพิ่นได้อยากเพิ่นได้น้ำปูน้ำยามัน
เขาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นจะบ่ถือภาษาเขาเอาหั่นล่ะเนาะ ตาเขาเฒ่ามาเขาสิฮู้จักดอก เขาใหญ่มา เดี๋ยวนี้เขากำลังเหื่อกำลังแฮงเวียกงานนำลูกนำเต้าเขาอยู่ เขาก็สิค่อยคิดค่อยอ่านไปละแม่ มันเฒ่ามามันก็สิคือเฮานี่ล่ะ สิเฮ็ดไปดอก
สาวปิดมันไฟอีกแน่นี่ดวงเนี่ย ไฟมันสว่างไสวนี่
ไส
นี่ล่ะ
เอามันบ่ปิดบ่
เอาสิเฮ็ดน้ำมนต์เจ้าเฮ็ดกันเด้อ
ใช่ละบัดนี้ ถอดไปรถเนาะ โอ้ย ไหนเพิ่นก็บ่ให้อึดให้อยาก
อันไปเฮ็ดที่บ้านหลังนั้นถืก 80,000 อาทิตย์หน้านี่ล่ะ เขาสิโอนเงินเขามาให้ บัดนี้อันลวดนี่ล่ะ น้าสาว งวดที่ผ่านมานี่ล่ะ ไปเฮ็ดให้เขาน่ะนะ ไปเฮ็ดให้เขา อัน ไปให้เขา 906 อะนะ 906 904 เขาก็เลยซื้อนะ ถืกสามตัว
เอาคือว่าอยู่บัดข่อยติด
ไปอยู่แล้วบ่เอาไต้เพิ่นเนาะ
ไต้
ไต้เพิ่นน่ะแหน่นี่แหน่ไต้เพิ่นแหม
ฮะ
ไต้เพิ่นน่ะแหมเอ้ยแต่สาวข่อยก็ได้มาสิเฮ็ดให้โอ้ยเนาะนี่แหละเนาะเขาว่าเนาะ
ไต้แล้วไต้หันลาว่าหันแม่ยายบินได้เงินหน่อยมาจักเศร้าบ่เหนียบเหนียบนี่ให้ข่อยแหน่เนี่ยนี่แม่ไผนี่เสียบอีบาสีให้ข่อยเฮ็ดหยังข่อยก็ไปบ่ได้เอามาพ่อใหญ่เจ้าเหลียมาบ่มาเสียบบาสีให้ดูจักนี่ดูจักล้านสองล้านดู
หลายติ
เสียบไปดู เนี่ยเสียบบาสีนี่จักนี่ดูผู้ใดจกมา
เขาบ่ได้เอานู่นมาเด้อ
ผู้ใดมีจักเสียบให้แน่
ล้านเสียจักล้าน
เนี่ยเสียบให้จักล้าน
เงินข่อยจักล้านจักล้านจังเอามาคืน
จะคนไทยลูกเนาะล้านสองล้านนี่แหละ
สิหอยน้ำเพิ่นเด้อน้ำยางเด้อนี่เด้อ
เขาก็บ่ได้เอามาหวานมาเขาว่าเขาสิไปแจกแล้วเอามาให้
ปัจจัย
มาเอามาไปเสียบเองไปจักล้านสองล้านไปเสียบน้ำเพิ่นเอาเสียบให้เพิ่นแน่แต่ไม่ได้ยินเสียบใส่บาสีเด้อ
ที่ได้ยังก็ได้เบิดเลยนั่นน่ะ
ใส่บาสีใส่
เอาเตียวเด้อนี่ ขันน้ำมนต์จักเป็นเลขหนึ่งเลข
35
ห้า
35 75 กับ35